วันนี้เรามาไหนที่ไหนกันคะ
เอ อ
สวน
สวนคาเฟ่
สวนอะไรนะคะ
สวนคาเฟ่
สวนกูเดอะคาเฟ่ค่ะ
สวนกูเดอะคาเฟ่ค่ะ
อ่า ป่ายเข้าไปข้างใน
นี่ค่ะ อันนี้ตรงนี้คือที่นั่ง
<laughs> นั่งรอเหรอคะ นี่นี่ตรงนี้นี่สวย
หิวข้างล่าง ว้าวอันนี้เป็นแบบอุโมงค์ต้นไม้ถ้ามาตอนมืดยิ่งสวยเลยนะคะ เขาเปิดไฟรอบตรงนี้ค่ะ
มีไฟด้วยเหรอ เออมีด้วย
มาดูสิคะ นั่นนะคะดูข้างบนเห็นไฟค่ะ
<laughs>
ไฟ
เห็นละ ตันแล้ว
นอนเล่น
อากาศดีไหมคะ
อากาศดีนะคะ
อากาศดีแต่ตรงนี้เป็นคลองค่ะ
คลองเขียวอีเลย
อันนี้อันนั้นน่ะตรงที่ร่องๆเหมือนรูปหัวใจเลย
เป็นอันนี้เขาเรียกว่าแหน
ล่องๆอ่ะ
ต้นกล้วยเล็กอยู่ตรงนี้
ต้นกล้วยเล็กอยู่ตรงนี้ มาค่ะมีจุดถ่ายรูปด้วยกินเสร็จแล้วไปถ่ายได้ไหมคะตรงนั้นนะคะ
ไหนคะ
นั่นนะคะ
อ๋อ รังผึ้ง เอ้ย รังนก
รังนก
ก็นี่รังนก
พี่จินไม่ได้จุดถ่ายรูปด้วยนู่นน่ะรังนกอะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปถ่าย อยากจะเป็นลูกเจี๊ยบอยู่
พูดถึงมันก็เย็น
อยากจะเป็นลูกเจี๊ยบจิ๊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 บ
อยากกินลูกเจี๊ยบทอดได้ไหม
อันเนี้ย
ที่นี่เอาโทรศัพท์ถ้าใครแบบหมดสามารถใช้ตรงนี้ได้แล้วก็มีที่เปิดปิดไฟ
เนี่ย
เพราะว่าตอนกลางคืนมาจะได้แล้วก็เปิดปิดไฟเอา
อ๋อ อ๋อ
แต่อย่าให้เด็กเล่นนะ
เขาเปิดถึง2 ทุ่มนี่ใช่ไหม เหมือนคุ้นๆ
ว้าว โอ๊ยกาแฟหก หนูเอายกมากินที่นี่เลยกัน
ชู่เช็ดไง
ดูสิเที่ยวตกนานแล้ว ตอนนี้ไม่ออก
น้องอิงวันนี้ไปไหนมาคะเนี่ย ถึงมัน
วันนี้อิงไปสมัครเรียนเข้าป .1 ค่ะ
วันนี้หนูไปสมัครเรียนเข้าป.1 ไปอยู่อนุบาล3
เหรอ จะเข้าป.1แล้วเหรอ ตัวเท่านี้
พี่จิตอยู่ป.2
เดี๋ยวก็จะขึ้นป.3 พอน้องขึ้นป.2 หนูก็ยังได้เจอน้องอยู่เพราะว่าป.2 กับป.4 อยู่ห้องเดียวกัน หนูก็จะได้ไปอยู่ป.4 ทับ2
ว้า
นี่ค่ะหนูได้แล้ว
ว โรตีเขาเรียกอะไรนะ
เดี๋ยวเอียง
โรตี
ทิชชู่
อย่างเงี้ยทิชชู่โรตี
ทิชชู มัน
นมสดน้ำ
ชื่อแปลกมาก
โรตีทิชชู่นมสด
มันจะเป็นยังไงคะมันจะเป็นยังไง
เอ๊กินแล้วนะ
มันเป็นยังไงครับบางกรอบ
บางๆอะค่ะ แต่มัน
มันจะ
รู้สึกว่ากรอบๆนะ
กรอบๆเลยค่ะ มันรู้สึกว่าจะบางๆกับกรอบๆอะค่ะ
อื้อหือ
บางมาก
อันนี้เป็นโรตีทิชชู่ นมน้ำตาล
กรอบมากค่ะ
โอ้ย
งับ
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
ร่วงอร่อยไหม
ตอนแรกออกมานึกว่ามองไกลๆนึกว่ามาแต่ฐานแล้วก็มีข้างในอีกโอ้โห มาเป็นถาดเลยเนาะ
แม่ถอดใหญ่มาก
ฮะ
ถอดใหญ่มากค่ะ
วาย
หล่น
ระวัง
เขาบางมาก
กรอบไหมคะอร่อยไหม
กรอบกรอบอร่อยอร่อย กรอบกรอบบางๆนะคะ
เดี๋ยวหั่นให้ดู มันกรอบมาก
จิ้มไม่ได้จิ้มไม่ไปขึ้น
กินไม่ได้
จิ้มไม่ขึ้น
มันกรอบ
กรอบครับเลย
ดูสิคะ อร่อย
กรอบมากและแผ่นบางแบบเนี้ย บางมากค่ะ
อืม น่ากินไหม
มีนมราดข้างบนด้วยนะคะหวานหวาน
อร่อย
หวานหวานจืดๆอะไรดี
หมดแผ่นแล้ว
ที่นี่ไม่ร้อนเลยเพราะมันมีพัดลม
พัดลม ธรรมชาติมากเลยต้นไม้
น้องหมา น้องหมาด้วย
อันน้องหมาของคนที่พามาลูก
ของเขา
ไหนอ่ะ
ไม่ใช่น้องหมาของร้าน
ถ้าจะน้องหมาร้านนะ
ไม่ใช่น้องหมาของเขา ไม่ใช่ของร้าน
รสอิ่มเหรอ
นี
โร่ตีไข่ดาวแฮมชีส
ค่ะ อันนี้โรตีเละแล้ว ตอนนี้โรตีเละแล้ว
ใช้มือเลยดีไหมเนี่ย
งั้นหนูใช้มือเลยนะ นี่ เป็นแบบนี้โรตี
ด้วยนะคะ
อะไรคะ ค่ะ
กรอบมาก
อันนี้กรอบมาก แผ่นบางมาก
สรุปแล้วน้ำที่อร่อยที่สุดคือน้ำอุ้งอิง
มาไม่กินเหรอ
โอเค ฮะ
เร็วค่ะ
ไปค่ะ ระวังตกน้ำนะคะดูข้างหน้าด้วย ค่ะ อ่ะถ่ายรูป
มาเห็นแล้ว นี่มีคนทิ้งอะไรเต็มไปหมดเลยใบไม้เต็มไปหมดเลย แล้วมีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ ไม่ได้
อุ้มน้องขึ้นก่อนดิ เอายัง <laughs> เดินธรรมดาก็แย่แล้ว
ใส่แว่นก่อน
นี่ข้ามไม้อันเดียวได้ไหมเนี่ย
ใครจะข้ามก็ข้ามค่ะแต่หนูไม่ข้ามเสี่ยงมาก
<laughs> ฝึกกัน
ตกลงไปดีขึ้นมาตัวเขียวอีเลยกลายเป็นตัวสัตว์ประหลาด
อะไรก็มีเจอแหน ไปไป ไปไป
นี่ใบไม้แต่อันนี้คล้ายๆใบชะอมแต่มันคือใบมะขามไม่ใช่
ไปไปไป
มีต้นขนุนด้วยนะคะ แต่มันไม่มีลูก นี่ค่ะใบกล้วย กล้วยต้นใหญ่ มาแล้วค่ะ
ไป
ตรงนี้ต้องขึ้นไปบนนี้ ข้างในมีน้องน้องต้องแบบใส่ชุดควบคุมด้วย
<laughs> ข้างใน
มีบ้านหางจระเข้ด้วยนะคะ เฮ้ยน้องมันตก
<laughs> ระวังนะคะลูก อ้าว มีอาหารมาสองอย่าง
แบบอะไรอ่ะ นี่ไข่ด้วย นี่อันนี้เหมือนช่วยน้องหมีเลย
อันนี้อะไรนะคะเนี่ย โรตี
โรตีไข่ดาวแฮมชีส
หนูอยากนั่งข้างพี่จินนะให้พี่จินมานั่งตรงเนี้ย
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรคะ
อันนี้เหมือนจะอันนี้อะไรนะ
เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย
เป็นฟราย
ปูอัด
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 ค่ะ
มันคือปูอัดทอดกรอบ
<laughs>
<laughs> ตอนแรกมานึกว่า
อยากให้พี่จินนั่งตรงนี้
เฟรนช์ฟรายไส้
เป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีปูอัด อะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกัน
ไข่ เหรอลูก
ไม่ใช่ค่ะ
อืมแล้วเนย
นี่นะอร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ยดูน่ากินอ่ะ เส้นดำอ่ะ อันนั้นเป็น
อันนี้อร่อยมากค่ะ
ข้าวผัดกุ้ง
อะไรคะน้องอิงพี่จิน
พี่คะ อันนี้อร่อยมากค่ะ
ค่ะนี่ อันนี้ข้าวผัดกุ้งของพี่จิน
เดี๋ยวจะลองชิมแบบว่าแบบจิ้มนะคะ
จิ้มซอสด้วย
อร่อยมาก นี่ค่ะ
มีชีสอยู่ข้างล่างไงคะ
คนคน
ไม่ชีสด้วยค่ะแต่หนูจะลองชิม
ต้อง
เหน็บ
หน่อยนี้ดู
คนก่อน
หูสิคะลูก
ก่อนนะคะว้าวดูนี่
ผมมัน
อืม
ค่ะหนูจะลองชิมนะคะ มีชีสด้วยค่ะ
คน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 
ชีสอยู่ข้างล่างค่ะ
อันนี้เห็ด
ใช่หรอ
อร่อยไหมคะ
อ่ะกินเลย
เส้นไหนสิ
อืม อืม
ชีสอยู่ตรงนี้ค่ะชีสอยู่ข้างล่างเลย
อิงกินเส้นเนี่ยหมุนหมุนกันหนู โอ้ อร่อยไหมน้องอิงโอเคไหม
นี่อร่อยมากค่ะอุ้ยมีเส้นเหมือนขาวแต่ไม่ขาวอ่ะหนูชอบเส้น
ค่ะ
ก็เส้นดำเหรอ อืม
เส้นดำอร่อย
ไปลองกิน ม้วนเล็กๆอีก <laughs> ม้วนก็เต็มกว้าง
เฮ้ยหิวหรือว่าอร่อยจริงวะเนี่ย <laughs> ทำมันอยากกินเลย
อร่อยอร่อยมากค่ะ อร่อยไหมคะ
อยากค่ะชิมกันรอกินกันก่อนเลย
อยากกินข้าวผัดม้าบ้าง
โอเคเอาไป
ข้าวผัดของพวกเรา
ข้าวผัดของหนู
ของผัดของหนูค่ะไม่ใช่ของ
อันนี้
กับให้กินกิน
มาม่า
มา
กับให้กิน
มาม่าสั่งอันนี้มาจะได้ลองชิมดูด้วย
หนูชอบกิน อันนี้คืออันไม่ใช่อันนี้ มันติดอินเทอร์ขี่ออกให้หน่อย อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้ซ่อมมันมีอีกอะค่ะลูก
อันนี้คืออะไรเหรอคะแฮมหรือเปล่า
แฮมค่ะแฮม มันคือสปาเกตตี้เส้นดำเลมอน แฮม
ครีมชีสแฮม
เอ้ยอะไรนะ
ครีมชีส
เลมอนครีมชีสแฮมโอ้ชื่อยาว
อร่อยมากค่ะ
สปาเกตตี้เส้นดำเลมอน
ครีมชีส
ครีมชีสแฮม
แฮมก็อร่อย
ถ้ามีอย่างอื่นใส่อีกก็คงจะมีอีก <laughs> ชื่อยาว
ชื่อเขาถึงแค่ครีมชีสแต่ว่าไอแฮมกับกุ้งมัน
อ๋อห้อยท้าย
ให้เลือกว่าจะเลือกอะไร
นั่น
โอเคงั้นตอนนี้ขอตัวไปทำอะไรก่อนคะ
กินอาหารก่อนนะคะ
กินอาหาร
<laughs> โอเค อู้ยคำใหญ่มากน้องอิงเบา
อร่อย ไม่มี อ่ะ
ๆใจเย็นป๋า จินกลับแล้วใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย